ห้างหุ้นส่วนจำกัดวันต้นเจริญและร้านค้าในเครือขอมอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แทนคำขอบคุณในวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นโดยนำปุ๋ยยาเคมีมาลดล้างสต็อกแบบถล่มทลายแบบไม่มีที่ไหนกล้าลดกล้าทำขนาดนี้นอกจากห้างหุ้นส่วนจำกัดวันต้นเจริญและร้านค้าในเครือเท่านั้นโดยนำปุ๋ยยามาลดราคาต่ำกว่าทุนเป็นของขวัญปีใหม่ดังนี้ปุ๋ยยูเรียต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทปุ๋ยระเบิดรากปรับสภาพลูกละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทปุ๋ยกรดซิลิคอนม้าเงาลูกละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทปุ๋ยสูตร สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ ลูกละ หนึ่งพันยี่สิบ บาทพันธุ์ข้าวโพดแปซิฟิกทุกพันห้ากระสอบ เก้าพัน บาท ซิงค์อีออน สามขวด ห้าร้อย บาท อะบาเมกติน สามขวด ห้าร้อย บาท อีมาเอ็ก สามกิโล หนึ่งพัน บาท เต็มแรง ห้าขวด หนึ่งพัน บาท สารชนิดเดียวกับแพลนนัมซองละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สารไบเฟรนทิน สามขวด หนึ่งพัน บาท มาริโอ สามขวด หนึ่งพัน บาท ไกลโฟเซต สี่สิบแปด ตราจิงโจ้กระติกละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท และปุ๋ยยาเคมีอื่นๆอีกมากมายเพียง ห้า วันเท่านั้น ในวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้น โดยหาซื้อได้ที่ร้านดังต่อไปนี้เท่านั้น ห้างหุ้นส่วนจำกัดวันต้นเจริญ ตลาดหนองตางู นอน้ำเพชรการเกษตร ตลาดธีรชัย เยื้องโรงพยาบาลบรรพตพิสัย ขานุการเกษตรติดกับธกสสาขาขานุ งอกการเกษตรอำเภอโพทะเล เขียวการเกษตร ตึกสีเขียว เยื้องกับที่ว่าการอำเภอก้าวเลี้ยวปลอปุ๋ยยาเคมีอาจจะหมดก่อน ขอให้รีบๆมากันนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า สอง ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า สอง ขอให้โชคดี ขอให้มีความสุข สุขสำราญในวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
นักศึกษาขอให้สอบผ่าน
เป็นแม่บ้านให้พ่อบ้านเกรงใจ
สุขภาพขอให้แข็งแรง
มีลูกแดงให้เลี้ยง